สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยทุกเช้าวันเสาร์นะครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้ท่านผู้ชมครับแน่นอนละครับเมื่อเราพบกันมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับและเรื่องราวแรกที่ผมอยากจะนำมาฝากกับท่านผู้ชมนั่นก็คือเรื่องราวของอัลกุรอานเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. صدق الله العظيم.
จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมคงจะได้รับทราบวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมจังหวัดตราดนะครับที่บ้านน้ำเชี่ยวกันไปแล้ววันนี้เราจะมาต่อเนื่องนะครับว่าวิถีชีวิตที่นั่นในแง่มุมของการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรกันบ้างและผมเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านที่สนใจก็สามารถที่จะประสานไปได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
บ้านน้ำเชี่ยวนะคะ ที่นี่เราจะเป็นชุมชนที่ได้รับในเรื่องของการขนานนามว่าเป็นชุมชนสองศาสนาสามวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมีทั้งไทยพุทธมุสลิม แล้วก็มีจีนด้วย อันนี้เป็นเรื่องของจุดแข็งที่บ้านน้ำเชี่ยว แต่ที่นี่นะคะ ชาวมุสลิมเราก็รวมตัวกันนะคะ ก็คือทำในเรื่องของโฮมสเตย์นะคะ ซึ่งมาที่นี่เนี่ยโฮมสเตย์ก็มีบ้านของมุสลิมอยู่หลายหลังเลยค่ะ ซึ่งมานอนรวมกับชาวบ้านนะคะ แล้วก็ มีวิถีชีวิตก็คืออะไรคะ ทานอาหารที่เป็นคน เรือเนี่ยค่ะ ที่เป็นวิถีประมงนี่แหละหามานะคะ แล้วก็มาทำอาหารฮาลาลให้ทานด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอาหารทะเลทั้งหมดเลยมาอยู่ที่นี่ของเรานะคะ จะเป็นแพ็กเกจเนี่ยสองวันหนึ่งคืน สามวันสองคืน ถ้าสองวันหนึ่งคืนราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท ก็จะนอนโฮมสเตย์นะคะ คืนหนึ่ง แล้วก็จะมีอาหารทะเลซึ่งทำเป็นอาหารพื้นบ้าน อย่างเช่นนะคะ กุ้งลวกน้ำพริกกะปิปลาทอดอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ซึ่งทุกคนขนานนามว่าอร่อยส่วนใหญ่มานะคะ ไม่ต้องอะไรดูดูคนทำก็ได้ค่ะ ว่าประมาณนี้สมบูรณ์มากเลย แล้วก็ นะคะก็คือทานอาหารเนี้ยสามมื้อแล้วก็มีอะไรคะมีเรื่องของภูมิปัญญาด้วยทำข้าวเกรียบยาหน้าแล้วได้ทานด้วยทำงอบใบจากซึ่งเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะซึ่งตอนนี้เรียกว่าโกอินเตอร์แล้วแหละนะคะได้ไปเปิดบูธที่ประเทศอิตาลีนะคะ แล้วก็ได้ลงเรือนะคะไปชมวิถีชีวิต ของชาวประมงพื้นบ้านแล้วก็ไปดูป่าชายเลนซึ่งมีทั้งหมด สองพันสามร้อยสามสิบแปด ไร่แล้วก็มีนกเหยี่ยวแดงด้วยนะคะเหยี่ยวแดงคอขาวนี่เยอะแยะมากแล้วสุดท้ายเราจะพาไปปลูกป่าแล้วไปงมหอยปากเป็ดอันนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะที่ใครๆมาก็ชอบแล้วก็นะคะยังมีในเรื่องของเด็กด้วยนะคะเด็กมุสลิมที่สานต่อในเรื่องของการอะไรคะทำเรื่องวิถีชีวิตเอามาเป็นการท่องเที่ยวเพราะเด็กจะได้ลดปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องลดเรื่องการที่จะไปอยู่ที่อื่นอันนี้เราก็ช่วยทำให้เด็กเนี่ยได้มีงานทำอยู่ที่บ้านเราด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เราได้รับการตอบรับเนี่ยดีมากเลยเพราะว่ามีคนเนี่ยต้องจองมาล่วงหน้านะคะซึ่งมานอนอยู่กับชาวบ้านแล้วก็เด็กๆก็ได้อะไรคะฝึกในการทำงานด้วยวันข้างหน้าเนี่ยพอเราไม่ทำเนี่ยเด็กก็จะขึ้นมาทำแทนเราเพราะฉะนั้นตอนนี้คนก็ชอบในเรื่องของอะไรคะวิถีชีวิตการอนุรักษ์แล้วก็ การทำงานของเด็กๆตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีคนจองมาเนี่ยค่ะทุกทุกวันแล้วก็เต็มประจำนะคะทุกเดือนได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะบอกว่าบางคนบอกหน้าฝนมาดีไหมแต่บอกว่าหน้าฝนเนี่ยมีแขกเยอะที่สุด ที่นี่มีทุกเดือนนะคะมีแขกทุกเดือนเราเที่ยวได้ทั้งปีเลยเพราะว่าหอยเนี่ยจะเป็นงมหอยก็มีได้ทั้งปีนะคะหน้าฝนเนี่ยเป็นหน้าที่หอยเยอะมากแล้วก็อะไรคะมีผลไม้เรื่องเรื่องคือมีผลไม้ด้วยที่นี่ก็จะมีเงาะทุเรียนลองกองมังคุดนะคะสับปะรดตาดสีทองพอเวลาคนมาหน้านี้นะคะกินทั้งอาหารทะเลก็เยอะแล้วก็ทั้งผลไม้นะคะ พื้นถิ่นด้วยค่ะ ตอนนี้ผลตอบรับน่ะดีมากน้ำเชี่ยวน่ะเรียกว่าติดได้รางวัลสามสิบเก้าตัวตอนนี้นะคะซึ่งเราเนี่ยจริงแล้วเป็นอะไรคะเป็นความภาคภูมิใจของ ตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดตอนนี้บ้านน้ำเชี่ยวได้รับรางวัลวิสาหกิจ ชุมชนอันดับที่หนึ่งของประเทศเราได้ชนะอันดับที่หนึ่งในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเรื่องการให้บริการแล้วก็ทีนี้ทำให้อะไรคะหลายๆหน่วยงานคนข้างนอกก็อยากที่จะมาดูงานที่นี่นะคะในเรื่องของการทำงานแล้วก็ ทำให้ อะไรคะรายได้ซึ่งเข้ามาสู่ชุมชนคนในชุมชนก็มีงานทำโดยไม่ต้องทิ้งบ้านตัวเองไปทำงานที่อื่นน่ะก็ทำงานที่บ้านเราแล้วคนเรือที่เคยอะไรคะหน้าฝนนี่ออกเรือไม่ได้ก็เอามารับนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งเป็นรายได้ซึ่ง ซึ่งซึ่งดีทีเดียวเลยค่ะ จริงๆแล้วบอกว่าที่เนี่ยมันมีอะไรคะเป็นบ้านๆพื้นๆธรรมดาแต่พอดีด้วยที่อะไรคะรัฐบาลบอกว่าต้องเปิดในเรื่องของท่องเที่ยวในอดีตนายกซึ่งปีสองนู่นเลยสองห้าสี่เจ็ดนู่นเลยค่ะนานแล้วท่านก็เปิดในเรื่องของการท่องเที่ยวที่แบบว่าเชื่อมโยงระหว่างอบต.กับเทศบาล ก็มีภาคใต้ค่ะที่มาดูงานเพราะมันตรงในเรื่องของการที่อยู่ร่วมกันและสงบสุข พอมีภาคใต้มาดูงานนะคะเยอะแยะทีเนี้ยเราชาวบ้านนะคะในปีประมาณห้าหนึ่งเราก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมช่วยต้อนรับสวัสดีค่ะเชิญนอนบ้านพักโฮมสเตย์นะคะที่มีโดยการทำตอนนั้นยังไม่มีมาตรฐานก็คือทำแบบ ทำไปตาม บ้านๆนะคะคือมาก็รับกันกินอาหารพื้นถิ่นแต่พอถึงปีอะไรคะสองห้าห้าสามมีอะไรคะ ทางกรมการท่องเที่ยวทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็เข้ามาให้ในความรู้เรื่องของมาตรฐานโฮมสเตย์ตอนนั้นเราก็จัดตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะแล้วก็มีทางอปทซึ่งเป็นนะคะหน่วยงานพื้นที่ที่ทำเรื่องของท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเขาก็มาให้การขับเคลื่อนโดยที่ต้องทำแบบมีอะไรคะมี process มีกระบวนการในการทำงานที่ต้องอะไรคะแบ่งปันกระจายรายได้กระจายอำนาจทุกอย่างต้องทำงานแบบ บริหารจัดการเป็นทีมเพราะนั้นที่นี่ก็เลยกลายเป็นทำมาตามแบบนั้นมาตลอดจนกระทั่งตอนนี้เราฝึกลูกหลานคือเขาต้องให้เขาทำงาน มีขั้นมีตอนแล้วก็มีกระบวนการในการทำงานด้วยนะคะก็ซึ่งวันข้างหน้าเขาคงต่อยอดต่อจากเราอะค่ะในเรื่องของความยั่งยืนที่นี่นะคะ จริงๆแล้วที่เนี่ยมีคนมาดูงานน่ะเดือนบางทีสามสิบกว่าคณะนะคะที่เนี่ยมีเยอะมาก เราก็มีการแลกเปลี่ยนกันซึ่งตอนนี้ตัวเองก็เป็นอะไรคะเป็นวิทยากรแล้วก็เป็นการที่เราไปช่วยชุมชนอื่นที่เขาอยากจะขับเคลื่อนเรื่องท่องเที่ยวชุมชนแบบถูกถูกหลักถูกแบบนะคะเราก็ไปช่วยกันตอนนี้เราก็ช่วยหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็เราเพราะอะไรคะเราอยากให้ ชุมชนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะคะซึ่งชุมชนริมคลองที่อื่นน่ะบางทีขยะเยอะมากพอเข้ามาดูงานเขาอยากเป็นแบบเราเราก็จะไปบอกเขาว่าวิธีการทำทำยังไงทำยังไงถึงเป็นแบบนี้ตอนนี้เราก็ช่วยหลายๆชุมชนเพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วทุกอย่างมาจากอะไรคะชุมชนต้องเข้มแข็ง นะคะเพราะฉะนั้นทุกที่ถ้าจะทำท่องเที่ยวได้ไหมได้แต่ว่าเราต้องหาอะไรคะของดีของเด่นของประจำพื้นถิ่นให้ได้แล้วจุดหลักก็คือชุมชนต้องเข้มแข็งต้องร่วมมือกันต้องช่วยกันนะคะแล้วก็ถ้ายังไงนะคะก็มีปัญหาอะไรมาเที่ยวได้ที่นี่หรือติดต่อมาสอบถามมาพูดคุยจริงๆเราอยากให้ทุกที่เข้มแข็งเหมือนกันทุกที่ไม่อยากให้เด็กๆต้องไปทำงานอยู่กันเป็นกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพนะนะคะเพราะว่ามันหนาแน่นแล้วเนอะอยากให้อยู่ที่บ้านตัวเองเพราะอะไรคะที่น้ำเชี่ยวนะได้รางวัลในเรื่องของอยู่ดีมีสุขก็คือเด็กๆกลับมาอยู่บ้านค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการอยากที่จะไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับไปพักผ่อนหรือจะไปเที่ยวท่านผู้ชมนึกถึงอะไรครับแน่นอนบางคนอาจจะนึกถึงภูเขาน้ำตก แต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะนึกถึงบรรยากาศของท้องทะเล ถ้านึกถึงบรรยากาศท้องทะเลแน่นอนละครับเราก็จะนึกถึงไปในโซนจังหวัดภาคใต้นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะผมได้รับเกียรตินะฮะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะครับซึ่งท่านจะมาพูดคุยกับผมนะถึงในเรื่องราวของการทำงานนะประวัติความเป็นมาที่ผ่านมาและสถานที่ที่น่าสนใจของจังหวัดผมกำลังพูดถึงจังหวัดพังงาครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาที่จะร่วมพูดคุยกับผมผ่านทางระบบซูมนั่นเองนะครับท่านผู้ว่าเอกรัฐหลีเสนครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมานครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการท่านผู้ว่าเพิ่งมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่พังงาได้ไม่นานแต่อยากให้เล่าให้เราฟังและท่านผู้ชมนะครับได้รับรู้ก่อนว่าก่อนหน้านี้นะจริงๆท่านดำรงตำแหน่งอะไรมาสุดท้ายมาเป็นผู้ว่าเนี่ยในจังหวัดไหนครับก่อนที่จะมาถึงจังหวัดพังงาครับท่านผู้ว่าครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางรายการและก็ท่านสมานงามขนงนะครับที่ได้ให้เกียรติสัมภาษณ์ผมในวันนี้นะฮะ ก่อนที่จะมาอยู่ที่พังงาก็รับราชการมาหลายพื้นที่มากเลยนะครับตั้งแต่อายุยี่สิบสามปีนู่นนะครับตั้งแต่
อืม โอเค
นานมาแล้วนะฮะแล้วก็ อยู่มาหมดนะไม่ว่าจะเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
นะครับแล้วก็ทาง สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองนะก็ขออนุญาตนำเรียนเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญก็แล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ก็เคยรับราชการในตำแหน่งนายอำเภอมาทั้งหมดห้าอำเภอนะที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี อำเภอละแมจังหวัดชุมพร
อืม
อำเภอควนโดนอำเภอเมืองและก็อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะฮะก็รวมแล้วเป็นห้าอำเภอ
อืม
แล้วก็เป็นปลัดจังหวัดสตูลนะฮะสองปีในปีสองพัน ห้าร้อยห้าสิบ หก ห้าสิบเจ็ด นะฮะ
ครับ
แล้วก็มาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ แล้วก็ย้ายมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาในรอบแรกนะครับ
อ๋อครับ
หนึ่งปีรอยต่อระหว่าง ห้าเก้า กับ หกสิบ หลังจากนั้นก็ไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส หนึ่งปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อด้วย หกสิบเอ็ด นะฮะ
ครับ
ขึ้นเป็นผู้ว่าจังหวัดครั้งแรกนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสาม นะครับนั่นคือผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะฮะ
อืม อืม
แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็ย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับ
อืม
แล้วก็ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมานะครับ อันนี้คือประวัติรับราชการโดยย่อๆนะฮะที่ที่ผ่านมาครับ
ครับผม ครับผมฮะแสดงว่าท่านมารับราชการนะฮะมารับหน้าที่ผู้ว่าที่จังหวัดพังงานี่ก็ไม่นานมานี้เองนะจากที่ท่านได้เล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นายอำเภอนะปลัดจังหวัดหรือแม้แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ตามที่ท่านได้รับครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จังหวัดนราธิวาสเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เท่าที่ผมฟังแล้วเนี่ยท่านจะรับราชการอยู่ในพื้นที่ทางภาคใต้จากผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะมาเป็นผู้ว่าที่สตูลและสุดท้ายปัจจุบันเนี่ยที่จังหวัดพังงาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะฮะมองว่าเราต้องเรียนรู้อะไรเป็นพิเศษไหมครับท่านผู้ว่าครับในแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรเพื่อการจัดการบริหารงานนะครับ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับในเรื่องของการเรียนรู้บริบทของแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภูมิสังคมพี่น้องประชาชนวัฒนธรรมประเพณี
อืมครับ ครับ
นะแล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ของในแต่ละพื้นที่นะฮะผมยึดถือยุทธศาสตร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ครับ
รัชกาลที่เก้านะครับนั่นก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาในการทำงานในแต่ละพื้นที่ตั้งแต่
ครับ อืม ครับ
ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่พหุสังคม
ครับ
นะฮะที่มีพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมอยู่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
พี่น้องชาวไทยพุทธ ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วก็ศาสนิกศาสนิกอื่นๆเนี่ย
ครับ
ในพื้นที่นราธิวาสก็อยู่สองปีนะก็พยายามที่จะสร้าง ความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ สร้างการรับรู้ให้เขาเข้าใจเราเราเข้าใจพี่น้องประชาชนเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ปัญหาของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะแล้วก็เข้าใจไม่พอก็ต้อง
อืม ครับ
ลงพื้นที่ให้มากๆนะ
อืม
อาจจะเป็นยุคโซเชียลยุคดิจิตอลแล้วเนี่ยสามารถที่บริการผ่านทางออนไลน์ต่างๆได้แต่โดยโดยข้อที่จริงแล้วการลงไปสัมผัสพี่น้องประชาชนผ่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำองค์กรศาสนาผู้นำทางตามธรรมชาตินี่มีความสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ในนราธิวาสผมก็ลงพื้นที่เป็นประจำอยู่แล้วในการลงไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับ อืมครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยผมเชื่อว่าในหลักการบริหารทั่วไปเนี่ยนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหมายถึงว่าได้สัมผัสกับตัวเองด้วยในการลงพื้นที่อย่างใกล้ชิดที่น่าสนใจท่านนำหลักนะครับยุทธศาสตร์พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนานำมาปฏิบัติเนี่ยมันก็จะได้ผลออกมาตามที่ได้คาดหวังนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยท่านได้อยู่ในพื้นที่พี่น้องมุสลิมมาก็หลายจังหวัดและตัวท่านเองเนี่ย ก็เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยมีแนวคิดอย่างไรครับในการทำงานในฐานะที่ท่านเป็นมุสลิมเหมือนกับว่ามันมีความลำบากใจอะไรเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่มีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าฮะอย่างนี้
คืออย่างที่เราทราบกันดีนะครับในเรื่องของพี่น้องมุสลิมเนี่ยก็จะยึดถืออัลกุรอานเป็น
อ่า
เป็นไม่ใช่เฉพาะเป็นเป็นองค์การในศาสนาอย่างเดียวแต่ถือเป็นวิถีชีวิตเป็นสัจธรรมนำชีวิตไปในตัวด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตวิถีชีวิตในการปฏิบัติของพี่น้องมุสลิมกับ กับ ในเรื่องของศาสนานี่จะจะเป็นเรื่องเดียวกันต้องเดินไปด้วยกันนะครับนั่นคือทั้งกายวาจาทั้งใจเนี่ยต้องต้องดำเนินการไปด้วยกันนะครับ
อืม ครับ อืม
ในฐานะที่ ผมเป็นมุสลิมด้วยและเป็นผู้ว่าการจังหวัดด้วยเมื่อกี้คุณสมานก็ถามว่าเอ๊ะเรา เรามีความลำบากใจอะไรไหมในการในการปฏิบัติภารกิจต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากเรียนว่าไม่ไม่ลำบากใจอะไรเพราะว่า
อืมครับ ครับ อืมครับ
ในส่วนของการทำหน้าที่เนี่ยนะครับในการ ทำภารกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นราชพิธีรัฐพิธีหรือในเรื่องของ
อืม
ในงานของพี่น้องพุทธศาสนิกชนคริสตศาสนิกชนเนี่ยเราเราก็สามารถไปให้กำลังใจไปเยี่ยมไปอะไรต่างๆได้งานราชพิธีรัฐพิธีก็จะมี
อืม
ขั้นมีตอนที่สามารถปฏิบัติได้
อืม
ในส่วนที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ก็จะมีเป็นรองผู้ว่าจังหวัดก็อาจจะปฏิบัติหน้าที่แทนในจุดบางจุดซึ่งซึ่งพี่น้องประชาชนมีความเข้าใจนะความจงรักภักดีตรงนี้เรามีความเต็มที่อยู่แล้วในการในการที่จะปฏิบัติภารกิจราชพิธีรัฐพิธีนะซึ่งผมก็ไม่เคยขาดนะครับแต่ในบางกรณีก็อาจจะมีรองผู้ว่าทำหน้าที่แทนในบางจุดเช่นจุดธูปเทียนเป็นพิธีกรรมนะฮะ
อืม อืม ครับครับ
งานสังคมงานประเพณีต่างๆร่วมกันได้แต่พอเป็น
อืม
พิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยก็จะมีตัวแทนนะก็ก็ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แต่ในเรื่องของการเข้าไปเยี่ยมเข้าไปให้กำลังใจเข้าไปสนับสนุนการการ ทำภารกิจต่างๆเนี่ย
อืม
ก็แน่นอนที่สุดก็ลงไปช่วยอย่างเต็มกำลังความสามารถเป้าหมายของเราคือช่วยให้พี่น้องประชาชนมีความสุขช่วยเหลือเยาวชนแก้ปัญหาเยาวชนเช่นเดียวกันนะแต่ในเรื่อง
ครับ อืม ครับ
พอเป็นพิธีกรรมเราก็จะสามารถมอบได้ครับ
ครับผมฮะท่านพูดมาทำให้ผมมองเห็นมิติการอยู่ร่วมกันในสังคมวัฒนธรรมอย่างแท้จริงนะฮะนั่นหมายถึงว่าอะไรที่เป็นงานสังคมท่านก็ลงไปแบบว่าเต็มตัวถ้าในเรื่องของภารกิจศาสนานะฮะก็อาจจะมีผู้แทนนะฮะเอาแล้วท่านผู้ว่าตอนนี้มาเป็นผู้ว่าที่จังหวัดพังงาเนี่ยนะครับ เมื่อพูดถึงพังงาท่านผู้ว่าอยากจะ บอกอะไรกับท่านผู้ชมฮะว่าเอ๊ะท่านนึกถึงสิ่งนี้ต้องนึกถึงพังงาอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสไปสัมผัสกับจังหวัดพังงาที่ท่านผู้ว่าดูแลอยู่ฮะ
อยากเรียนว่าพังงาเนี่ยเป็นเมือง เมืองสวย
อืม
เราเคย ได้ยินได้ยินชื่อว่าเมืองสวยในหุบเขานะครับนี่คือพังงา
อืม ครับ
เคยได้ยินชื่อคำว่ารักจังพังงาท่านเคยได้ยินชื่อคำว่า
อืม
สุขจังที่พังงานะครับแล้วก็พังงาเมืองแห่งความสุขนะฮะนั่นคือตัวตนของจังหวัดพังงาเพราะว่าจังหวัดพังงาเป็นจังหวัดที่เป็น
ฮะ อืม
destination ที่สำคัญเป็นเป้าหมายที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยอยากมาเยือนนะฮะเรามีความโดดเด่นมากๆนะในเรื่องของท้องทะเล
โอ้ครับ อืม
นะไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะซิมิลันหมู่เกาะสุรินทร์
ครับ
หมู่ อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงานะครับแล้วก็ ในเรื่องของเขาพิงกันเขาตะปูเกาะตาชัย เกาะปัญญีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นชื่อเสียงระดับโลกนะฮะชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็
อืม
มีความโดดเด่นมาแล้วก็ต้องติดใจนอกจากนั้นบนฝั่งก็เราก็จะมี
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับและผู้คน ก็ไม่ได้หนาแน่นจนเกินไปเราเป็นจังหวัดเล็กๆนะแปดอำเภอ
ครับ
ประชากรก็ประมาณสัก สองแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับประมาณนั้นแต่ที่เป็นหัวใจสำคัญ
อืม ครับ
ที่ผมสัมผัสได้
ฮะ
นั่นคือความ เป็นพหุวัฒนธรรมพหุสังคมของพังงาน่ารักมากนะครับพังงาเนี่ยพ่น้องมุสลิม
อืม ครับ ครับผมคีรับ
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี่น้องพุทธประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
หกสิบกว่าอืม
แล้วก็มีศาสนิกอื่นเนี่ยนะอีกสัก
ครับ
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าพี่น้องอยู่กันอย่างกลมกลืนมากหลากหลายช่วยกันไปช่วยกันมาในเรื่องบริบททางสังคมในเรื่องของการค้าการขายทำมาหากินในบริบทของเศรษฐกิจ
อืม ครับ อืม
ในเรื่องของการเกื้อกูลกันเนี่ยเพียงแต่ว่าเราแยกเฉพาะเรื่องพิธีกรรมเท่านั้นนะฮะว่าศาสนิกไหนก็ทำพิธีกรรมไปศาสนิกนั้น
ครับ อืม
แล้วแน่นอนที่สุดนะฮะ เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับครับ
นั่นคือความโดดเด่นความสวยงามของพังงาผมเป็น
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นมุสลิมผมย้ายมานี่นี่พี่น้องประชาชนทั้งไทยจีนพุทธมาเต็มเลยฮะมา
อืม ครับ
มามารับมา
ยินดีฮะ
ให้มาแสดงความยินดีมาแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเนี่ย
อ่า ครับผม
ได้อย่างดีนะแล้วผมก็ก็ก็พร้อมที่จะไป ลงพื้นที่ไปเยี่ยมทุกๆท่านต่อไปครับ
ครับผม ครับผมเพราะฉะนั้นฮะท่านผู้ชมฮะอย่างที่ท่านผู้ว่าได้พูดถึงในมิติของผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะฮะเราคือคนไทยอาจจะต่างกันทางความเชื่อมิติในเรื่องของศาสนาแต่ในเรื่องสังคมการช่วยเหลือนะเราไม่ได้ต่างกันเลยท่านผู้ว่าได้พูดไว้น่าสนใจฮะอยู่ด้วยกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับและอย่างยิ่งคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้คือหัวใจสำคัญของการอยู่ร่วมกันนั่นเองนะจากการสัมผัสของท่านผู้ว่าที่ได้ลงไปถึงแม้ว่าท่านเป็นมุสลิมก็ตามนะแต่คนในพื้นที่นั้นรักท่านไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามเอาละครับในช่วงสุดท้ายอยากให้ท่านฝากความห่วงใยกับสังคมในปัจจุบันครับ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงในขณะนี้คือ เอ่อ เรื่องของ ยาเสพติดเรื่องของอบายมุขเรื่องของอะไรต่างๆในที่เกิดขึ้นกับเยาวชนของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นใยยิ่งนะครับก็ฝากไปยัง
อืม
พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นพังงาหรือว่าจังหวัดใดก็ตามนะเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันสร้างความสมดุลความสร้างสังคมที่ปกติสุขให้เกิดขึ้นให้ได้นะฮะในส่วนนี้ก็คือข้าราชการก็ต้องมุ่งมั่นที่จะสร้างความสมดุลแก้ไขปัญหา
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นให้มากที่สุดนะในส่วนอีกส่วนหนึ่งนั่นคือ โลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปมากนะครับ
อืม
ในในความเปลี่ยนแปลงนั่นคือโลกดิจิตอลโลกของโซเชียลสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาในบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมันเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากมายนะเราต้องไตร่ตรองในเรื่องของการสื่อสาร
ครับ อืม
เรื่องของสร้างการรับรู้นะเรื่องของการโพสต์อะไรต่างๆลงไปในโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้น่าเป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะเยาวชน
อืม ครับ
นะแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น
อืม
มากมายนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการดูแลในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
อืม ครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยในทุกพื้นที่ขอให้ช่วยกันดูแลนะครับ
ครับผม
ก็ก็คงจะฝากไว้ในสามประเด็นเหล่านี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ ช่วยกันสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นนะสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีระหว่าง
อืม
พี่น้องประชาชนในในบนพื้นฐานของความเชื่อความศรัทธาที่อาจจะแตกต่างกันแต่เราให้เกียรติกันเราไม่ถกเถียงว่าใครดีใครไม่ดีกว่าใครเราให้เกียรติกันและรับฟัง
อืม ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมฮะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมและผมนะครับที่ได้รับฟังท่านผู้ว่าการพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ ก็คงจะได้รับทราบนะบริบทของพังงา และก็ได้รับทราบแนวคิดข้อมูลที่น่าสนใจจากท่านผู้ว่ามากเลยทีเดียว วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับ ท่านผู้ว่าเอกรัฐหลีเซนเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณสมานครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ในช่วงวิธีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านจุฬาราชมนตรีได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยพร้อมคณะ แถลงข่าวการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน โดยได้รับการบริจาคจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดทั่วราชอาณาจักร และพี่น้องประชาชนชาวไทย รวมทั้งสิ้น สี่ล้านสองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ โดยมอบหมายให้นายอนุมัติอามัดและนายสมศักดิ์เมดาน ดำเนินการเพื่อส่งมอบให้แก่ผู้ที่เดือดร้อน ยังสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานต่อไป เราจะเห็นว่ามิติของการบริหารงานของผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับในฐานะที่ท่านเป็นคนไทยนับถือศาสนาอิสลามก็ให้ความเท่าเทียมกันและบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งเราพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ในสังคมทุกวันนี้ถ้าหากว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างไม่ยอมกันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสงบนิ่งและหยุดเสียเหตุการณ์ต่างๆก็คงจะสงบด้วยดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่สงบนิ่งไม่ตอบโต้ คือผู้ประสบความสำเร็จบันทึกโดยบุคอรี